โอเคนะครับ หลังจากที่ ทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทิ้งไว้1คืนแล้วสตาร์ทจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สตาร์ทติดนะครับ ไม่ยากนะครับสตาร์ทติดอยู่ แต่เราก็ต้อง เร่งคันเร่งนิดนึงเวลาสตาร์ทถ้าไม่เร่งเลยจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมดับเครื่องแล้วก็ลองสตาร์ทใหม่ เดี๋ยวเราต้องเร่งหน่อยนึงนะครับ ก็ติดนะครับไม่มีปัญหาอะไรยังสตาร์ทติดอยู่แต่ในความรู้สึกผมเหมือนไฟมันแรงไปนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะทดลองเปลี่ยนคอยสตาร์ทตัวล่างใหม่นะครับเอาเป็นสูตรของผมที่ผมใช้ใส่ให้ลูกค้าอยู่นะครับอันนี้มันเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับคนละตัวกับที่ผมใช้ ใส่ให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ มาลองเปลี่ยนแล้วก็มาลองสตาร์ทดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ ผมสังเกตก็คือ เฟืองคันสตาร์ทน่าจะมีปัญหาอาจจะรูดแล้วเลยทำให้เพื่อนๆสตาร์ทยากนะครับ โอเค คอยสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมาวัดดูนะครับว่าความต้านทานของตัวนี้กับตัวที่ผมใช้มันจะต่างกันไหมแล้วมันมีผลเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไหมโดยที่อย่างอื่นเราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับมาใส่แทนตัวนี้เอาตัวนี้ออกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ประจำในการแปลงให้ลูกค้านะครับแล้วเดี๋ยวเรามาวัดความต้านทานกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มจาก ตัวนี้ก่อนเลยนะครับของเดิมติดรถเมื่อกี้นะครับว่ามีความต้านทานเท่าไหร่ ปรับมิเตอร์ไปที่วัดความต้านทานให้มันมีเสียงเตือนนะครับ เพื่อเราจะวัดความต้านทานของขดลวด เสร็จแล้ว เราก็มานี่ครับ อันนี้ก็จะขึ้นประมาณ286นะครับเพื่อน แล้วเดี๋ยวดูอันนี้ อันนี้เป็นอันที่ผมใช้ประจำนะครับยี่ห้อนี้ แล้วผมก็จะวัดดูแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันเท่าไหร่ อันนี้ประมาณ215นะครับต่างกันอยู่ที่ประมาณ70นะครับก็โอเคนะครับว่าต่างกันอยู่ประมาณนี้แล้วผลเครื่องยนต์จะมีไหมก็เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ประกอบแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องกันดูนะครับ โอเคขันจานไฟนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวมาลอง ติดกันดูเลยนะครับว่ามันจะ สตาร์ทเป็นยังไงนะครับอัตราเร่งจะ ดีกว่าเดิมไหมนะครับ หรือว่าจะสตาร์ทง่ายหรือยากกว่าเดิมก็มาดูกันนะครับ ต่อสายแป๊บนึง อันนี้ผมจะยังไม่บิดคันเร่งนะครับ ทำท่าจะติดเดี๋ยวผมขอเร่งนิดนึง โอเคก็ ติดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเดินเบาได้เลย นะครับแต่อัตราเร่งนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้เพื่อนๆดู อัตราเร่งในความคิดผมนะครับว่า อันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเร่งติดมือกว่านะครับเพื่อน มันจะดูเป็นจังหวะแล้วมัน smooth กว่าแต่เมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนไฟมันจะแก่ๆไปนิดนึงนะครับความแตกต่างมีนะครับกับค่าของคอยสตาร์ท ที่มีความต้านทานไม่เท่ากันก็มีผลนะครับ ในการใช้ตำแหน่งลิ่มจานไฟเดียวกันแล้วแค่เปลี่ยนความต้านทานคอยสตาร์ทใหม่ก็มีผลทำให้อัตราเร่งเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆแล้วมันจะมีผลถึงกับ ตอนสตาร์ทยาก ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวติดเครื่องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ ดับแล้วมาลองสตาร์ทดูนะครับว่าตอนร้อนๆจะมีผลไหมนะครับ โอเคก็ติดเครื่องไว้นานแล้วนะครับจนเครื่องมันร้อนแล้วเกิน10 กว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วเรามาสตาร์ทกันใหม่นะครับ โอเคผมได้ดับเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะเมื่อกี้นี้ติดเครื่องทิ้งไว้ก็เกิน10 นาทีแล้วนะครับเครื่องร้อนมากแล้ว จับเลย โดนแถวฝาสูบแถวอะไรนี่จะจับไม่ได้แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวก็ มาทดสอบกันนะครับว่า เวลาสตาร์ทจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันดับแรกก็จะ ไม่บิดคันเร่งนะครับเพื่อนๆลองดูว่าถ้าเราไม่บิดคันเร่งนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ติดนะครับเพื่อนๆเราไม่บิดคันเร่งมันก็สตาร์ทติดนะครับต่างกับคอยสตาร์ทตัวที่แล้วถ้าเราไม่บิดมันก็จะไม่ติดนะครับเพราะว่าของทุกอย่างก็เหมือนเดิมเราไม่ได้ทำอะไรไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวดับเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ดับเครื่องอีกครั้งแล้วก็จะมาสตาร์ทใหม่เดี๋ยวผมเสียบสายนะครับ ก็ ติดเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องบิดคันเร่งเลยนะครับก็สามารถติดได้นะครับคอยสตาร์ทตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวลองติดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ลองดู ก็ติดนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ก็ติดนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับผลการทดสอบก็ ถือว่าคอยสตาร์ทที่ผมเปลี่ยนไปใหม่นี่ถือว่าก็ทำให้การสตาร์ทง่ายขึ้นแล้วก็ดีกว่าเดิมนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตคือถ้าจังหวะไหนเนี่ยเวลาเรากดคันสตาร์ทไปอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะเกิดจังหวะที่คันสตาร์ทมันรูดเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยพอมันรูดอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วมันจะเสียจังหวะรอบในการสตาร์ทพอมันเสียรอบในการสตาร์ทมันอาจมีผล ทำให้สตาร์ทยากก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปตรงนี้นิดนึงว่า เหตุผลเกี่ยวที่ว่าสตาร์ทยากเนี่ยมันน่าจะเกิดปัญหาจากคันสตาร์ทตัวนี้นะครับที่เฟืองมันรูดแล้วบางจังหวะเพื่อนๆสตาร์ทไปแล้วเฟืองมันรูดนะครับแล้วคราวนี้มันเกาะ ได้ ไม่เยอะเกาะได้นิดเดียวแล้วรอบในการสตาร์ทมันก็จะน้อยทำให้มันเสียจังหวะในการสตาร์ทพอเสียจังหวะในการสตาร์ท เครื่องมันก็ จะไม่ติดนะครับแล้วก็พอบ่อยๆเข้าน้ำมันก็จะท่วมก็เลยทำให้ติด ยากแล้วพอทิ้งไว้อีกวันสองวันปุ๊บพอน้ำมันมันหายท่วมน้ำมันเบนซินใน เครื่องมันระเหยหมดแล้วมันก็จะสตาร์ทง่ายนะครับเพราะที่ FC บอกมาบางทีจอดทิ้งไว้หลายๆวันกลับติดนะครับ แต่ถ้าสตาร์ทไปสตาร์ทมาแล้วถ้ามันไม่ติดแล้วก็คือไม่ติดเลยมันน่าจะเกิดจากสาเหตุเฟืองคันสตาร์ทนี่มีผลนะครับเพราะเมื่อกี้นี้ผมสังเกตถ้าผมกดคันสตาร์ทไปแล้วอ่ะมันล็อกแล้วมันแน่นตลอดเวลานี่นะมันก็จะสตาร์ททีเดียวติด แต่ถ้ามันวืดแล้วก็ฟรีทิ้งไปนี่นะ มันก็จะ ไม่ติดเลยนะครับเพื่อนๆก็ โอเคนะครับคลิปนี้ก็พอสรุปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผม ทดสอบแล้วก็ลองไปเรื่อยๆได้เรื่องยังไงก็จะมาอัปเดต ข้อมูลให้เพื่อนๆได้ ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ